ค่ะการจัดกิจกรรม MY Sawasdee Train ในวันนี้นะคะเป็นความร่วมมือ ระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะกับ การรถไฟของมาเลเซียแล้วก็การรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะก็จริงๆถ้าเป็นวัตถุประสงค์เบื้องต้นหลักๆเนี่ยก็คือเพื่อส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวระหว่างข้ามแดนระหว่างประเทศระหว่างกันระหว่างไทยกับมาเลเซียนะคะก็เป็นนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียเนี่ยเดินทางเข้ามาแต่จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยมันมีการขยายกรอบความร่วมมือไปยังกลุ่มประเทศอาเซียนโดยใน การเดินทางในครั้งนี้เนี่ยเป็นการเดินทางครั้งที่3แล้วก็เพิ่มจากกลุ่มนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียเนี่ยเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวจากสิงคโปร์ ฟิลิปปินส์แล้วก็บรูไนด้วยนะคะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยก็คาดหวังว่าการจัดกิจกรรม MY Sawasdee Train นี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการส่งเสริมให้เกิดการเดินทางเชื่อมโยงระหว่างนักท่องเที่ยวในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกันได้มากขึ้นนะคะแล้วก็น่าจะเป็นการเสริมสร้างความเข้าใจอันดีในระหว่างกันแล้วก็เป็นการเพิ่มเขาเรียกว่า mode of transportation ในการเดินทางคือการเดินทางท่องเที่ยวข้ามแดนเนี่ยระหว่างไทยมาเลเดิมเนี่ยก็อาจจะเป็นทางอากาศทางบกเป็นรถนะคะแล้วก็มีทางน้ำเนี่ยแต่จริงๆในการเดินทางท่องเที่ยวทางรถไฟเป็นอีกประเภทของการเดินทางหนึ่งซึ่งมีแนวโน้มที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆมันเป็นการเดินทางที่มันสามารถขยายเศรษฐกิจไปยังท้องถิ่นได้เพราะในการเดินทางที่เป็นเราเรียกว่าเป็น slow travel เนี่ยนักท่องเที่ยวก็จะได้สัมผัสภูมิทัศน์ข้างทางนักท่องเที่ยวจะได้มีโมเมนต์ที่อยู่บนรถไฟร่วมกันแล้วก็ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะคะและเมื่อเดินทางถึงตามสถานีต่างๆเนี่ยก็จะได้ เห็นวิถีชีวิตรวมถึงสินค้าต่างๆจากชุมชนที่นำมาจำหน่ายก็คิดว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่ายค่ะแต่ว่าการจัดกิจกรรมในวันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมพิเศษเราเรียกว่ามันเป็น charter train นะคะก็คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกัวลาลัมเปอร์เนี่ยที่มาเลเซียเนี่ยก็ร่วมกับบริษัทนำเที่ยวนะคะที่มาเลเซียนะคะชื่อบริษัท Golden Century นะคะก็ จัดมานี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่3ครั้งแรกเนี่ยเมื่อปลายปีนะคะก็เต็ม 400 คนนะคะแล้วก็ครั้งที่ 2 ที่ผ่านมานะคะทีนี้ก็ ครั้งนี้ก็มีนักท่องเที่ยวจริงๆทั้งสิ้นประมาณ 200 ได้ประมาณ 230 ท่านนะคะ เป็นการขยายผลเพราะว่าเดิมเนี่ยมาถึงก็อาจจะเที่ยวหาดใหญ่เพราะว่าจะต้องมีวันพักในประเทศไทยเนี่ยประมาณ 3 คืนนะคะก็ครั้งนี้เนี่ยเป็นการขยายการเดินทางไปทริปที่จัดเนี่ยมีแพ็กเกจ3แบบก็คือแบบหนึ่งก็คืออยู่ที่หาดใหญ่จริงๆถ้าเป็นนักท่องเที่ยวเดิมอย่างท่องเที่ยวเฉลี่ยโดยทั่วไปของ มาเลเซียก็จะมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยประมาณ ต่อทริปนะคะประมาณ 15,000 ถ้าคูณพี่ก็ไม่ได้คูณมาคูณประมาณ400ไปนะคะพี่ว่าน่าจะประมาณ50กว่าล้านได้ต่อครั้งนะคะ